เปิดบ่ได้เอามาที่เราไปเปิดไหน โอ้ย เต้าดากก็บ่เคยออก บ่เคยไปเที่ยวอาหารร้านอาหารสุรินทร์บ่ เขาอยากเข้าไปในทางผา มันจะแตกโป่งออกมา กินดอก
เดี๋ยวเท่าไหร่ เท่าไหร่ ตัวเดียว เดียว เดียว
โอ้ย กำลังเคี้ยวเลยไม่สวย ไม่ผ่านนะเล็ก การที่เราจะออกสื่อเราต้องสวยนะ
ยกนี้ดีกว่า มันจังคงใหญ่มาก ไปตามกระแสมัน แสมันเดินมันก็ออกนี่เลย อยู่ผู้เดียวก็บ่ออกกันเถื่อ เดี๋ยวก่อน